สวัสดี เอฟ ซี พี่น้องที่น่ารักเช่นเคย พี่จะจะพามาสรุปห้าลาวนะคะ ของวันที่ ยี่สิบหก กันเนาะ นอกจากจะมาสรุปของวันที่ ยี่สิบหก พี่ใจให้เด่นที่ หนึ่ง สอง สาม เนาะ แล้วก็ตัวจับคู่คือ ห้า กับ แปด นะคะ มาดูลาวสตาร์นะคะ ผลที่ออก แปด สอง สอง สี่ ศูนย์ นะคะ พี่น้องจ๋า สอง สอง วันนี้พี่ใจลืมใส่ตัวเบิ้ลให้นะ เพื่อนๆบางท่าพี่ใจไม่ใส่ก็ต้องสายเบิ้ลต้องใส่เองนะ แล้วก็ สี่ศูนย์ นะคะ พี่น้อง สี่ศูนย์ ก็ได้วิ่งรูดเนาะ ได้วิ่งรูดนะคะ พี่น้องจ๋า สี่ศูนย์ ได้วิ่งรูดนะคะ สอง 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 ก็มาที่เด่นสองเนาะ สอง สอง นะคะ แล้วก็สามัคคีลาวสามัคคีนะคะ ผลที่ออก ห้าแปดแปด หนึ่งห้า นะคะ พี่น้องจ๋า แปดแปด ก็พี่ใจไม่ได้ใส่เบิ้ลให้อีกนะคะ พี่น้อง นี่มาที่แปดนะคะ วิ่งรูดนะคะ เข้าที่แปดตัวแทนของสามก็มีแปดอยู่ในนี้นะ พี่น้อง อ่า แต่เข้าไปแปดแปดเนาะ เข้าไปเบิ้ลนะคะ แล้วก็หนึ่งห้า หนึ่งห้าจะเข้าในชุดรวมคือหนึ่งนะคะ พี่น้องจ๋า จัดชุดให้หนึ่งห้าเนาะ อ่า นะคะ ส่วนลาว วี ไอ พี นะคะ ลาว วี ไอ พี ผลที่ออก สามเจ็ดสี่หนึ่งสาม นะคะ พี่น้อง เจ็ดสี่สี่เจ็ดไม่มีนะคะ มีแต่หนึ่งสี่นะ นะคะ แล้วก็หนึ่งสาม อันนี้ไม่มีนะคะ เพื่อนๆอันนี้หลุด แล้วก็วิ่งลูดก็วันนี้หลุดนะคะ อ่า หนึ่งสามมาในตัวกลับสามหนึ่ง แล้วก็เข้าชุดเด่นคู่กันเลยนะคะ อ่า หนึ่ง นะคะ พี่น้องพี่ใจบอกว่าจับคู่กันเนาะ จับคู่กันได้นะในนี้นะคะ พี่น้องจ๋า แล้วก็ดูตัวเด่นไปด้วย นะคะ หนึ่งสามในชุดรวมค่ะ พี่น้องจ๋า สำหรับสามัคคี วี ไอ พี ผลที่ออก หกศูนย์เจ็ดเก้าหก นะคะ พี่น้องจ๋า ศูนย์เจ็ด พี่ใจไม่มี นะคะ เก้าหก ก็ไม่มีนะคะ ในติดรวมรอบนี้หลุดไปนะคะ ทั้งวิ่งลูดก็หลุดเนาะ สำหรับสตาร์ วี ไอ พี ผลที่ออก ศูนย์สี่เก้าห้าสาม นะคะ พี่น้อง อ่า เข้าที่ตัว สามห้า เนาะ นี่ สามกับห้า นะคะ สามห้า จับคู่กัน อ่า แล้วก็เข้าเด่นด้วยนะคะ เข้าเด่นรูดนะคะ อ่า ในชุดแล้วก็ ชุดรวมนะคะ บวกรูดเนาะ จากคู่แล้วก็ ศูนย์สี่เก้า นะคะ เข้าวิ่งสี่ถ้าใครรูดวันนี้ อ่า ใครรูดสองเด้งเลยนะ สี่เก้าเก้าสี่ นะคะ แต่ในเด่นพี่ใจไม่มี สี่เก้าเก้าสี่ อันนี้ได้ในได้รูดนะคะ พี่น้องจ๋า อ่า อันนี้รูดนะ ได้สองเด้งนะคะ ตัวนี้สองเด้งนะ นะคะพี่น้อง หลุดไปสองรอบแต่ไม่ได้สองเด้งตัวสุดท้ายนะคะพี่น้องจ๋า โอเคพี่น้องจ๋าเราก็จะไปของวันที่ยี่สิบเจ็ดกันเลยก่อนไปต่อวันที่ยี่สิบเจ็ดก็มาฟังคำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางเท่านั้นไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดเด็กต่ำกว่าอายุสิบแปดปีควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองทุกครั้งโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมพี่น้องจ๋า อืม โอเคพี่น้องจ๋า วันนี้พี่ใจให้เด่นอยู่ที่สอง สาม สี่นะ แล้วก็เลขตัวแทนเอาไว้สำหรับจับจับคู่สองตัวสามตัวนะคะพี่น้อง สำหรับเด่นสองพี่ใจก็วางไว้ให้วันนี้ไม่พลาดวางเลขเบิ้ลไว้ให้สำหรับสายเบิ้ลนะคะ เนาะอ่ะ พี่ใจก็จะวางให้ที่สองศูนย์ สองหนึ่ง สองสามก็ต้องเอาสองแปดไปด้วย นะคะเพราะเป็นเลขกับหัวเลขตัวแทนนะคะ อย่างสามศูนย์พี่ใจก็ทำตัวอย่างให้ดูนะคะก็เอาแปดศูนย์ไปด้วยสามศูนย์ต้องเอาแปดศูนย์ไปด้วยอย่างนี้ต้องเอาเป็นชุดนะคะ ถ้าใครชอบแปดก็จับแปดใส่นะพี่น้องพี่ใจจะเขียนไว้แค่นี้ นะคะสำหรับสี่ก็เหมือนกันนะคะสี่ศูนย์ก็ต้องเอาเจ็ดศูนย์ไปด้วยนะคะชอบตัวไหนก็หยิบจับไม่ชอบก็ ชอบตัวเดียวก็เอาตัวเดียวนะอันนี้พี่ใจทำไว้ให้ดูเพราะว่าเขาเคยมาด้วยกัน นะคะสำหรับเลขวิ่ง เลขวิ่งรูดนะคะพี่น้องจะเลขเด่นวิ่งรูดเนาะ ก็อยู่ฝั่งนี้ข้างล่างพี่จะแยกไว้ให้ทั้งสี่ลาห้าลาวเนาะ ก็จะมีลาวสตาร์ศูนย์หนึ่งลาวสามัคคีหนึ่งสอง ลาว วี ไอ พี สองสามนะคะสามกับแปดเด้อ อย่าลืมเด้อพี่น้อง เขาอาจมาด้วยกันนะเพราะว่าเขาเคยมาด้วยกันพี่ใจก็เลยต้องติดไว้ตลอดเนาะ แล้วก็สามัคคี วี ไอ พี ก็คือศูนย์กับเก้า เก้ากับหกนะคะสตาร์ วี ไอ พี ก็ศูนย์กับสามนะคะสามกับแปดนะคะพี่น้องจ๋า ก็ขอบคุณพี่น้อง เอฟ ซี นะคะสำหรับคลิปนี้พี่ใจก็ฝากไว้แค่นี้นะคะก่อนออกไปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กันตลอดไปด้วยนะคะอย่าลืมติดกระดิ่ง เอฟ ซี ใหม่นะคะเพื่อจะ ขอให้ทุกท่านโชคดีสวัสดีค่ะ